ก็นะครับถ้าทุกคนพูดถึง Roblox เนี่ย ทุกคนน่าจะได้ถึงไอตัวเลโก้สี่เหลี่ยมเดินไปเดินมา ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่ในวันนี้จะมาให้ทุกคนเนี่ย รู้จักกับแฮกเกอร์ใน Roblox ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นแฮกเกอร์ยุคคลาสสิกมาก ชื่อเขาคือ coollkid นั่นเอง ตัว coollkid เนี่ยเป็น alternate account ของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด หรือถ้าพูดในภาษาบ้านเราก็คือรหัสรองนั่นแหละ โดย coollkid เนี่ย มีลักษณะเป็นตัวสีแดง และ มีอักษรเขียนอยู่บนตัวว่าทีม coollkid Join Today เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันสิบสาม บัญชีของ coollkid ถูกสร้างขึ้นโดย ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด และจะเป็นบัญชีหลักในการสร้างกลุ่ม coollkid และ ครู จี ยู ไอ ในช่วงปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ระหว่างที่ coollkid เนี่ยกำลังที่จะแฮก Roblox ผู้คนก็ได้เข้าร่วมกลุ่มของ coollkid มา โดยมีจุดประสงค์สองประการ คือการหลอกล่อและแสวงหาผลประโยชน์ รวมถึงตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด เนี่ย ก็จะบุกและแสวงหาผลประโยชน์ในเซิร์ฟเวอร์ ใน Roblox ทั้งหมด จนกระทั่งบัญชีของ coollkid และ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ก็ได้ถูกลบ และตัวกลุ่มเองก็ได้ถูกลบเช่นกัน หลังจากปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นไป ตัวทีมของ coollkid เนี่ยก็ได้ถูกแยกออกจากกัน โดยต้องยุติการทำงานของ coollkid ออกไป และต้องลบกลุ่มเดิมออกไปเช่นกัน จึงทำให้เจ้าของกลุ่มเนี่ยกลายเป็น username ที่มีชื่อว่า Jonas King Pet Wheels และปัจจุบันก็คือ เอ ดี เอช ดี Yoshi นอกจากนี้เนี่ยยังมีการสร้างกลุ่ม coollkid สอง หรือที่เรียกกันว่าทีม หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก ซึ่งถูกสร้างโดย Java หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก coollkid สอง เนี่ยมันแตกต่างกับทีม coollkid ปกติอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้า coollkid สอง เนี่ยมีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อย คนเนี่ย Roblox เนี่ยจะทำการล็อกกลุ่มโดยอัตโนมัติเลย จึงทำให้กลุ่มนี้ถูกเรียกว่า Scrub Lord และก็พร้อมแท็กที่มีชื่อว่า coollkid สอง โดยในช่วงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด เนี่ย เอ ดี เอช ดี Yoshi ก็ได้ทำการลาออกจากทีม coollkid ไปตลอดกาลเลย จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า เนี่ย กลุ่ม ก็ได้กลับมานะครับ แต่ว่า ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย จนกระทั่งมันเกิดกลุ่ม coollkid สี่ ขึ้นมานะครับ ในการสร้างกลุ่ม coollkid สี่ เนี่ย มันก็ทำให้ กลุ่มเนี่ยมีความโด่งดัง ได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว แต่ว่า มันก็เป็นได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ เพราะว่าในวันที่ สิบห้า มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า เนี่ย กลุ่มนี้ก็ได้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แต่ Roblox เนี่ยก็ได้ทำการลบกลุ่มนี้ไปอย่างถาวรเลยนะครับ ไอตัว Cool จี ยู ไอ เนี่ย มันก็เหมือนเครื่องมือแฮกปกติอะไรครับ ก็คือมันสามารถเปลี่ยน texture ของเกมได้เสกของได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้แล้วล่ะครับ ถ้าอยากให้ผมทำประวัติอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเรียบเรียงข้อมูลมาให้แล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน